เป็นตัวเล็กๆเห็นไหม เพิ่นเอา ไปทำรัง ขึ้นมาทำรังเพิ่น เสริมสร้างรัง คาบได้อย่างเปิ้นเหรอ ฮะ เล็ก เองคาบได้อย่างเปิ้นเหรอ เองคาบรัง คาบใบไม้ขึ้นต้นยอดไม้ได้อย่างนกไหมล่ะ เห็นไหม ความสามารถเปิ้นไม่เหมือนกันนะ แมวยังคาบใบไม้ขึ้นต้นไม้ไม่ได้ แต่นก คาบ ใบไม้ขึ้นรังได้ เห็นไหม เพิ่นอยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับ ดินที่รังพลุก ไปดูข้างหน้าหน่อย ดูข้างหน้าหน่อย เดี๋ยวเล็กเดี๋ยวลูกเดี๋ยว ภาพดูนกก่อน มันอยู่นี่นะครับ อย่างนี้นะครับ ขอดูข้างหน้าหน่อย โอ้ไปแล้ว <laughs> โอ้ ไปแล้ว บินออกไปแล้วไปแล้วนะครับ บินพลิ้งออกไปแล้ว บินพลิ้งออกไปแล้ว